สวัสดีนะฮะท่านผู้ชมทุกท่านไม่อยากจะเชื่อ
ไอ้
โอ้โห
เจ๊ส้มโอมาดูเหล็กนะเอฟ
เจ๊ส้มโอสนใจอยากจะซื้อเหล็กต่อช่างพงโลละห้าสิบนะ
ซี ทุกท่าน อืม ใช่ผมขาย ผมขายสี่สิบบาทแต่เจ๊จะให้ห้าสิบบาท
สามสิบบาทพอแล้วมั้ง
โอ้โห
เป็นไงเป็นเป็นยังไงเจ๊
คืนหนึ่งสองคนนี่สะ
โอเคบอเธอ
โอเคบอ
เหล็ก
เส้นเดียวเนี่ยโดยปกติเนี่ยเขาชี้ว่าพื้นให้ฟังอันนี้เส้นนี้
มาเจ๊มาฟังก่อน
เส้นน้อยๆอันอันเดียวเดี๋ยวเดี๋ยวจะว่าพื้นให้เจ้าฟัง
เจนาด้วย อืม
เส้นนี้ สมมติว่าเส้นนี้ใช่ไหม
อืม
มันมีตำหนิตรงไหนเจ้าซี่ให้คอยเบิ้งมึงดูเจ้าซี่มึงดู
นี่นี่
นี่
ตรง
นะ
เออ
นี้แล้วก็
เอ๊ะ
แล้วก็ตรงไหน
เส้นนี้สวย
แล้วก็
เออเส้นนี้
เส้นนี้นะ
ตรงนี้
สวยใช่ใช่
สวย
แล้วก็ตรงนี้เจ้าเชื่อไหมเส้นนี้ถ้ามันไม่มีตำหนิตรงนี้เขาขายเส้นละเท่าไหร่
อืม
ก็สี่ร้อยสามร้อยสี่ร้อยเนาะน่าจะประมาณราวๆนี้
ใช่
ประมาณสี่ร้อยกว่าบาท
อันนี้
สี่ร้อยกว่าบาท
เส้นหนึ่งมันห้ากิโล
อยู่ที่ร้อยกว่าบาท
อืม
ก็คูณไปเอา
อันนี้หลามาจะเลย
อันนี้ราวตากผ้า
อันนี้ก็เหมือนกัน เอามาทำทางตากผ้า
เอามาเอามาบ้านน้ำเดียวนี่แหละบอก
ใช
อืม
โอ่
ส้ร้างกิโลเหมือนกัน
แต่แต่อันนี้ค่อย ค่อยให้เจ้าทายว่าเส้นหนึ่งนี่จะบาทนี่ไปซื้อมานี่
จักแล้ว
ร้อยห้าสิบบาท
ร้อยห้าสิบบาท
ร้อยห้าสิบบาทถ้าไปซื้อเหล็กที่มัน
เหล็กขึ้นชั้น
ขึ้นชั้นน่ะ มันประมาณสี่ร้อยมันมันเกือบ
สี่ร้อยใช่ใช่
สี่ร้อยห้าสิบนั่นแหละ
แต่ก็ดีนะถ้าสมมติว่าเอามาถึงที่แล้วเพราะว่า
ประมาณเกินครึ่งอ่ะ
อืม
เขาก็ต้องคิดค่าน้ำมันด้วยเนาะเพราะค่าไปเอาแต่มันก็โอ
อืม
ใช่
มีเห็นซื้อหลายเนี่ยเขามาส่ง
เคนะ
มาส่งเสียเสียค่ารถ
มาส่งมาส่ง
อืม
เหมือนกัน
แต่เราคงไม่มีตังค์ถึงซื้อถึงสองหมื่นสามหมื่นหรอก
ไม่แล้วแต่จะจะซื้อห้าพันก็ซื้อ
ให้ห้าห้าพันบาทก็เขาก็มาส่ง อืม
เออบัดเอ็ดลงน้ำก่อน
ถ้ามีเงินเราค่อยนะไปซื้ออยู่
เออ โอ
บริษัทน้ำนางจะทำบริษัทน้ำ
้ อ้าวผมว่าจะทำอยู่แหม
ไม่ต้องไม่ต้อง
น้ำอะไร
น้ำแร่เนี่ย
น้ำตา
เน่นี่เอ้ยมันมันเกษตรนะนี้
น้ำตาอะไร
น้ำตาน้ำตาพง
แต่เฮาไม่จำเป็น
อืม
น้ำตาสีภูมิสิ
อืม
นี่นะ เอฟซี
เฮาก็หงายขึ้น
มีคนสนใจอยากจะได้เหล็กนะ
ทีนี้อย่างนึงนะ
สี่
ถ้าอนาคตเราจะทำทำฝ้าน่ะ คือฝ้ามันหลกบเกลื่อนหมดเลยมันบอกเนาะ
ใช
ใช่
มันก็โอเคดีก่ว่าเราไปเอาเหล็กมือแรก
แมน
มีให้ได้นี้มากับ
อืม
อันนี้ก็เหล็กมือแรกนั่นแหละแต่มันมันเวลาเขารีดแล้วมันไม่ติด
แมน นี่นี่สมมติอันนี้เนาะ
อืม
ด้านนี้มันสวยแล้วก็ปิ่นนี่ขึ้น
อืม อืม
นี่สังกะสีมันก็ไม่เห็น
อืม
อืม
แล้ว
อืม
อืม
อ่าเฮ้ยแต่เขาจะได้เงินด้วยเฮ้ย
อืม
นี่เจ้าเบิ้งนี่เวลาเขายิงสังกะสีเป็นบ่เขาก็เอาฟังที่มันสวยน่ะหันหันมา
อืม เห็นบ่นี่ อันนี้ อันนี้ผมซื้อนี่อันนี้กับอันนี้อ่ะหมื่นเก้า
เออ
หมื่นหมื่นสองหมื่นทอนสิบ
เฉพาะเหล็ก
อืม
บาทเลย
สู่พัดไปหูจักในใดนะเลย
อืม
มาตุไปทุที
โซะแสวงหาอะไรเลย
ไปทุกที่ทุกแดน
อ๋อต้อง
<laughs>
บอกหน่อยว่าผมเป็นคนแนะนำใช่ไอ้เฮ้ยโอ้้ย
อ๋อเหรออ้า โอ ยเนาะ
ในโพธิแนะน
อ่ะอ่ะอ่ะ
ใช่
ำ
เจ้าเจ้าแนะนำบอก
ผมเป็นคนพาไป
เจ้าแนะนำตอนไหน
แหม
บุญเอ้ยของใคร
โอ
อ๋อ
้
บุญจะ
ย
แนะนำก็แนะนำ
ได้เส้นสองเส้นเขาก็ขาย
แนะนำ
<laughs>
เขาลงเลยเขามาแล้วเขาลงเลยแล้วเขาไปหอดมองแล้วเลิกเอาเลยเขาสิได้
ลมไม่ลมเหรอเนี่ย
หึ
อันงามๆคือเส้น
เฮ้ย มันสิล่มได้ไหน
บ่ลม พัดลมพัดลม
เขาพลังจักแล้วว่าเขามามาตอนเลยมันบอกเขาก็ไม่ได้เลย
เขาโทรถามเขาก็โทรบอกแล้วเนาะถ้าเหล็กเข้ามาน่ะ
ใช่
นี่จะเล่าสู่กันฟัง
โอ้
เมื่อเมื่อที่ซุมบุคอยไปเบิ้งเหล็กเนี่ยมันเมิดพอดี
อืม
ของเมิดเหลือ
อันนี้
พวกเราคือมือ
เหลือเขาเลือก
เหลือเลือกได้นี่
สุดท้าย มือสุดท้าย
เหลือเลือก
เหลือเลือก
เหลือเลือกแล้ว
ถ้าได้อยากได้ของดีแบบไม่มีตำหนิเลยต้องไปมือที่เขาลงของใหม่ๆ
จำนี้หน่อย
ตำหนิไม่ตำหนิก็แค่นี้ก็โอเคแล้ว
เนาะ
อืม
เราจะเอาอะไรมากมายเนาะเว้าถึงนะ
เนียน
ได้เฮือนหลังนึงได้เนาะเฮ้ย
ดูครับพี่น้อง
แมน
โอ้ย
จุดประสงค์สุดเรามาเอเถอะ
นะเอามาไว้
ลงรถ
ซื้อเพราะความเสียดาย
ลงรถนี่ดิ
ลงรถ
ลงรถตรงนี้ดิ
นี่สมมติว่าค่อยได้เงินเราค่อยได้มาทีละสามเส้นสอง
มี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 
หานี้
กิโลละห้าสิบบาท
นะ
เพราะ
อะไร
น้ำมันหมดแล้ว
อะไรลูก อยู่ที่ไหน
โอเคนะ เอฟ ซี ก็เพิ่นก็สะออนเหล็กนะฮะ สะออนเหล็กช่างพงนะ มีแต่คนอยากได้นะ เห็นแล้วมันถูกนะเอฟ
โอ้ชาวอุเทนท่านแห่งคือ
ซี เงินสองหมื่นกว่าบาทซื้อเหล็กทำบ้านได้ทั้งหลังนะ เอฟ ซี อ่ะยังไงก็ฝากคลิปไว้เท่านี้ก่อนนะครับท่านผู้ชมทุกท่านอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องนัยโพธินะครับผม สวัสดีครับ